สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเสียงแหบอันตรายต่อชีวิตจริงหรือไม่ ก่อนอื่นเลยทุกท่านจะต้องทราบถึงเรื่องของกล่องเสียงและสายเสียง ซึ่งเป็นอวัยวะที่อยู่ส่วนต้นของหลอดลม สำหรับกล่องเสียงนั้น จะมีกล้ามเนื้อ มัดเล็กๆหลายมัดและมีกระดูกอ่อนอยู่ภายใน ภายในกล่องเสียงจะมี สายเสียงซึ่งควบคุมการออกเสียง ควบคุมการเปิดขณะหายใจและปิดขณะที่เรากั้นหายใจหรือออกเสียง ดังนั้น การที่คนไข้มีอาการเสียงแหบนั้นจะมีเกิดจากสาเหตุได้หลายประการ สาเหตุจากตัวสายเสียงเอง เช่น มีการติดเชื้อเป็นหวัดทำให้เกิดสายเสียงบวม หรือมีการเกิดเนื้องอกบริเวณสายเสียง นอกจากนั้นแล้วการที่มีความผิดปกติของเส้นประสาทที่นำมาสู่สายเสียงนั้น ก็จะทำให้เกิดเสียงแหบด้วย ดังภาพท่านผู้ชมจะเห็นว่า เส้นประสาทที่มาควบคุมการทำงานของสายเสียงนั้นจะมีสองฝั่งซ้ายและขวา ด้านขวานั้นเส้นประสาทนั้นจะอ้อมเส้นเลือดแดงที่ไปแขน ในขณะที่เส้นประสาทที่ไปควบคุมสายเสียงด้านซ้ายนั้นจะอ้อมหลอดเลือดแดงใหญ่ ดังนั้นการที่คนไข้เสียงแหบจึงมีสาเหตุ ที่เกิดจากหลอดเลือดแดงใหญ่ผิดปกติได้เช่นกัน จากภาพจะเห็นลักษณะสายเสียงที่ผิดปกติของคนไข้ที่มีการเปิดไม่ได้ พบว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มีอาการเสียงแหบนั้นมีสาเหตุเกิดขึ้นมาจากหลอดเลือดแดงใหญ่บริเวณส่วนที่ มีการคล้องของเส้นประสาทสายเสียงด้านซ้ายนั้นโป่งพอง ดังนั้น เราจะมาพูดเน้นถึงเรื่อง โรคหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอกโป่งพอง ว่ามีสาเหตุเกิดมาจากอะไรได้บ้าง จะพบว่าสาเหตุส่วนใหญ่นั้น เกิดมาจากความผิดปกติของหลอดเลือดแดงใหญ่ที่เสื่อมสภาพตามอายุ มีการสะสมของแคลเซียมและไขมันในผนัง จนทำให้ผนังเกิดความไม่แข็งแรง ร่วมกับการที่คนไข้มีภาวะความดันโลหิตสูง จึงทำให้หลอดเลือดแดงใหญ่มีการขยายขนาดขึ้น สำหรับอาการของคนไข้ที่มีหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอกโป่งพอง พบว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คนไข้ไม่มีอาการ มีเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนไข้มีอาการ เช่น คนไข้มีอาการเจ็บแน่นอก ปวดหน้าอก หรือมีอาการอื่นๆที่เกิดจากการที่หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนั้นไปกดเบียดอวัยวะอื่นๆ ซึ่งการกดเบียดอวัยวะที่อยู่ข้างเคียงนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง เช่น ถ้าหลอดเลือดนั้นโป่งพองใกล้บริเวณปอด คนไข้ก็อาจจะมีอาการไอเป็นเลือด ถ้าไปเกิดขึ้นในบริเวณหลอดอาหาร คนไข้อาจจะมีอาการกลืนลำบาก หรือกรณีที่หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในบริเวณเส้นประสาทที่ไปควบคุมการออกเสียง ก็จะทำให้คนไข้เกิดอาการเสียงแหบได้ หลังจากทราบว่าคนไข้เป็นโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องอกแล้ว เราจะมีวิธีการรักษาวิธีการสืบค้นเบื้องต้นได้แก่ การทำเอ็กซเรย์และการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทรวงอก จากภาพท่านจะเห็นถึงเอ็กซเรย์ปอดแสดงถึงหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่วงในช่องอก ซึ่งเมื่อเราทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้ว จะพบว่าหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องอกนั้น พบได้ในบริเวณที่เป็นหลอดเลือดส่วนที่ไปเลี้ยงสมอง ซึ่งจะตรงตำแหน่งกับสายเสียงพอดี หลังจาก ท่านทราบว่ามีการเจ็บป่วยเป็นหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองแล้ว ซึ่งจะต้องทำการรักษาในปัจจุบันมีการรักษาหลักๆอยู่สองแบบ วิธีแรกคือการรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งแผลผ่าตัดจะผ่านทางหน้าอก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านข้างซ้าย ซึ่งพบว่าการผ่าตัดแบบนี้มีความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการผ่าตัดแผลใหญ่นั้น จะมีการใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมในการช่วยผ่าตัดเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่คนไข้ ในการผ่าตัดถ้าไม่มีปัญหาใดๆ คนไข้จะใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะสามารถกลับบ้านได้ และในปัจจุบันมีการรักษาอีกแบบหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือการผ่าตัดโดยการใช้ใส่ขดลวด ซึ่งเป็นท่อหลอดเลือดเทียมสอดเข้าไปในหลอดเลือด ซึ่งเป็นการรักษาที่ ช่วยลดโอกาสความเจ็บปวดของคนไข้ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องของความคงทนในการรักษาของหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในวิธีนี้ก็ยังต้องติดตามอยู่ แต่ก็จะสามารถใช้กับคนไข้ที่มาด้วยภาวะฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย ซึ่งมีความเสี่ยงอยู่ประมาณสักประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าแผลผ่าตัดจะเล็กความเสี่ยงจะน้อย แต่อย่างไรก็ตาม คนไข้จำนวนหนึ่ง จะต้องมาทำการติดตามต่อเนื่อง เนื่องจากมีการรั่วซึมของเลือดเข้าไประหว่างหลอดเลือดเทียมที่ใส่ทางทางสายสวนกับหลอดเลือดแดงใหญ่ที่โป่งพองได้ หลังจากผู้ป่วยได้รับการรักษาโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีผ่าตัดแผลใหญ่ มาตรฐาน หรือการใส่ขดลวดทางสายสวนเข้าไปรักษาแล้ว ก็จะต้องมาทำการรักษาด้วยการพบแพทย์เป็นประจำ เพื่อทำการตรวจดูว่าหลอดเลือดแดงใหญ่บริเวณนั้นมีปัญหาหรือไม่ หรือหลอดเลือดแดงใหญ่ส่วนอื่นๆ จะมีปัญหาเพิ่มเพิ่มขึ้นหรือไม่ เนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่นั้นเมื่อมีความเจ็บป่วยแล้ว ก็จะสามารถเป็นบริเวณอื่นได้อีก นอกจากนั้นแล้วท่านยังต้องดูแลรักษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองได้ เช่น ความดันโลหิตสูง ท่านต้องควบคุม การกินยารักษาโรคความดันให้ดี การงดสูบบุหรี่ การงดดื่มสุรา และการดูแลทางด้านจิตใจ ทำจิตใจให้สงบ พักผ่อนให้เพียงพออย่างสม่ำเสมอ